จับรู้เลย
โอ้ย
จับแมวมันนี่
ว้า
กล้าเนาะ
เจ้าเลยเยอะมันชัดใช่แล้ว นี่ทุกคน คือซีเมนเบ้ากบตัวนี้นะ นะนี่ แม่แน่นอนตัวนี้นะ เก่งค่ะอลี ว้าจุดเหลือง ถึงแน่
อ้าสามตัว
ทุกคนดิยังมึงแน่นี่ ทุกคน กบใหญ่ เห็นปะ ดำแล้วเมื่อเช้านี้ตอนออกมานะลืม ว้า ใหญ่ใหญ่ สบายดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่ทงหน้าเนาะพี่น้องมา ขนข้าวซอยแล้วก็กำลังสิหาขุดกบก่อนมือเนาะทุกคนมาเบิ่งนำกันว่าสิได้หรือบ่ ว่าสิแมนหรือบ่เนาะหูกบเนาะ
นี่ไงเขามันน่ะ
มันทั้งเก่งมาเก่งเห็นบ่ชบมันทั้ง
แต่ทุกคนเบามัน
ที่มันยากเลย
มาเบิ่งมาเบิ่ง
นี่อยู่พี่ เด็กตรงมันเดี๋ยวน่ะ เด็กมันได้กบน่ะ นี่
เอา ตื้นๆเดี๋ยวนี้
มีน้ำเนี่ยนี่ มันดิน้ำเงี้ยล่ะ เนาะ
แหวก
นี่ดิ
ตื้นๆเนาะจ้ะ
มันเลยนักได้
คันมันอยู่แบบหูตัวเจ้าเนี่ยนะมันเลิกบ่ คันเฮ็ดเบ้าแบบนี้บ่เลิก
นี่ดิ นี่
ไปซ้ำนี่เอา
ไปซ้ำ
คักอะลิ หนังมันน่ะ หลายเด้
แต่ผมเป็นยัง
ไปทั้งทาง ไป
ยังสะกองเขาเบิ่ง
ได้
เรื่องสกอง
แน่
แล้วจ้อย
ได้สกองพวกกระเบื้องได้ โอ้กบ
กบธรรมชาติของธรรมชาติ
เนี่ยทุกอย่างแล้วก็เยี่ยมพร้อม
โอ้ ว่าแล้วบ่
หาอยู่พี่บ่นี่นะ จ้อย
แม้แต่เบิ่งคุดกบเนี่ย
เอา เดี๋ยวแม่นี่
ให้กบเบา เมื่อแล้วเมื่อเก่า
จอมเข้าไว้เราก็อยากได้ราคาเนาะก็ได้เมื่อ นี่ก็พุทธเมื่อกี้นี่ลื้อเลยคู่จำ ได้เลยลงแล้ว ดังก็ได้นี่ คือที่ต้มฝ้ายนี่นะ
อืม
ก็ เขาข้าวเอาดอก กินไม้กินมา
เออ
ซื้อนี่นะ ทางกัน
อย่าเบิ่งสิได้นี่สิ
แล้วก็รีบไปกันแล้วมันเอาพุท
สิเลย ตัวนี้ก็เบ้าอาร์ตบ่ตัวนี้กะ
มันมีเบานะตัวนี้
เออ
เบาน้อยอันนี้นะ
ตัวนี้จะได้ยันห้อย
หอยยันอันนี้นะเห็นหัวจี้มัน
อืม เห็นหน่อยตีน
นั่นดินั่นดิ
แล้ว
เลิกได้ตัวนี้โมเมนต์เบาตัวนี้
เออ
แต่ช้อนกับกระปู
ไปเด้ออันนี้เชื่อ
ไปใช่
แล้วคนคิวมาพุทธจำ โอ้ยบ่ส่งดอก
มันเด็กผมเลยเห็นบ่
ลุ้นลุ้นลุ้น
หากินแบบธรรมชาติ
คือเลิกเนาะดูเลิกจับพุทธประมาณนั้นแหละ
ได้ครับมันจะได้ เด้ดิ
อ่ะสิเลอ
เด้
เออมันหมานได้เฮ้ย
จกจก แน่นนะกบน่ะ
มันงูจะระบอย
ว่า
งามอ่ะ
ไปใส่
หม้อให้กระปู
อ้าว คุณ
สอนได้ยังเลย
งูเลิกสอนนะ
สอนหูอันนี้นะ โน้โลกกระปูนะกบอยู่นะลุ่มนะ
เจ็ดเจ็ด เออ
แล้ว
มั่นใจขนาดเลย
ว่าเราเป็นห้อยเก้าครับ
มันใจขนาดหอยคักบุคัก
อ้าวนี่
<laughs> กระปูตัว
นี่ มี
โอ้
เอ้า
ตัวลืด ว่าไม่ต้องเป็นห้อยคักเดี๋ยวเบานี่นะ
โห
ฉันก็กระปุฉันก็กบอ้อแล้วกบกระปูนี่นะ
โอ้
แล้วบ่มาเลย
มี
นะนี่ห้อยนะ นะ
แม่นกระปู
อืม
โอ้ยกระปูมันยิ่งทหาร
โอ้ตะกี้บ่กระปูก็ซื้อรูปแล้ว คนกิ่วประมาณพุทธนะนี่นะ
โกโก้ นี่ โกโก้ดม
โอ้โห
ใช่เลย ชี้ใส่กับโกโก้
โอ้ประมาณเลย
เอามันเธออุ้มเลย
ว่าจะน่ามันเก่งนี่ตกมันพังเนาะ เอาหนังเนี่ย
ตัวนี้บ่จ้อย
ดมหัวมัน นะทุกคน กบเบา
พอตอนนี้มีนายเลย
ตัวเลิกเลย
มอด ตาแค่ที่ครับ
มันเบา
มักไปหาเป็นน้ำ
เอาจานขึ้นมาสอน เป็นน้ำ
เป็นน้ำ เป็นน้ำที่ใน
บ่ว่าแล้ว
โอ้มีมันไปแล้วบ่เอาแบนเฮ้ย
ไปแล้ว
โอ้ตัวนี้น่ะมันมัดแล้วบ่เฮ้ยต่อ หมุนแม่น้อยตัวนั้น
โกนเฮียโต
เออให้นั่นในหอยลายจอย
มันมีน้ำเลย
ก็ไม่ ก็ มีข้าวป่านะ มันแม่นดินเป็ดนะ
ติดเต้ชื่อบ่เนาะ
เอามันคือปิดกระพงไปจ้ะจ้ะ
รถเกิด
บ่แม่นบ่แม่นคันเลิกก็บ่แม่นรถกบมันบ่อยู่เลิกได้
บ่เลิกบ่เฮ้ย
เห็นว่าตอนเมื่อกี้นี่ขัดน้อยเดียวนี่
เราคุดที่หาบ้านกระทบยองหา
จ้อยจ้อยหน่อยนึงพุ่งเลย
เป็นเผารถ
มันบ่ไปใช้สิบ่แม่น
เอา
เฮ้อ เฮ้อ มานแท้ขุดนี่
มาเลยเนาะ
เป็นผู้ขุดเด้อ
ใส่เสื้อสีส้มเด้อวันนี้เด้อจังหมานเด้อ
โอ้ยตาแล้วเฮา
แม่ก็ใส่เสื้อสีส้ม
ลุบแล้วลุบแล้ว
ผมก็เสื้อสีส้มกับหมาน
ลุบแล้วจอย ดูนี่พ่อแม่น
แม่นโดบาดนี้ ร้อยแล้วบาดนี้ มีเสียงซ้ำนี่แหละเนาะ มียินบ่เจ้ากะ
โอ้ ลุบแล้วเฮา
ไปใช้สิบ่แม่น
เฮ็ด
ฮ่าฮ่าสองอย่าง สองอย่าง
กบได้บ่
กบได้กระปูได้
อย่ามาปิ่งเบา
สอง
ปิ่งเบานี่เหรอ
มีหั่นแหละปิ่ง
ใช้
โย
โทรศัพท์อยู่ไหน
เขาเคยได้ยินไหมถ้าเบาแล้วปีกอยู่ในกบนะกระบันแกะหลุดอยู่นะ สวานแรงมาส่งโตสวานหลังกบนะ
ปิ่งกับปลาเย็นมันจะอยู่กันนะ
ใหญ่บ่ใหญ่บ่
ปลาตัว
หือ
ใช่ อันนี้ตัวนี้
เอา
ตัวนี้นะ
วันนี้ตัวนี้
อ้า ใหญ่ใหญ่
นกมันเหนียวครับ
ฮักฮักฮัก ไม่ฮักบ่
บ่ฮักเลยบ่ฮักใช้รถ
ยังสกองก่อน อย่าจับกันอย่ามันนั้นอย่ามันไป
จับแม่จับรถเลย
โอ๊ย
จับแมวมันนี่
ครับครับ
ว้า
จ้าเนาะ
เขาจับเลยเยอะมันชัดใช่แล้ว
แมว มานี่แหละลงเลย
มานสองตู้เลย มันเอาคุดกับประมาณ
ใหญ่ได้ใหญ่กว่าตัวนี้
เลิกเลย ไปเอาปั่นกันพูดเลยโต
นี่ได้ค่ะ
อ๋อหมานอันนี้ใส่เสื้อสีส้มนี่
<laughs>
สองโต คักเนาะ น้ำไหลอะไร เบามันเนาะ
แล้วนี่ให้นี่ก็ให้
หาที่ เห็นนี่ได้นี่
อ๋อนั่นนะ
สบายดี สบายดีโก้ โก้สบายดีโก้ใหญ่เลยเด้อ โก้ใหญ่แล้ว เดี๋ยวมา หลังอายกอง เอา นี่
บ่ นี่แหละ
ก็ มาสบายดีท่านผู้ชมไหม หามันหายแล้ว <laughs> อุ้มมันหลายคน เกิดเจ็บ โอ้ ว้าย ฮะสูงกว่าคนอีก อย่าละ ผมแห้งนะเจ็บเด้ เจ็บแห้งนะ เอ้ย อย่าแล้วอย่าแล้วยอมแล้วยอมแล้ว ยอมแล้ว อย่า ดื้อดิ นี่ทุกคน คือซีเมนเบ้ากบตัวนี้นะ นะนี่ แม่นแน่นอนตัวนี้นะ นี่ เก่งค่ะอลี นะแม่นตีเนาะ สูงอยู่นะ
เออแม่
ค่ะอลี ใช่ ลุ้นทุกคน มันไม่ได้เลิกเลยเนาะมันบ่ดองเอาบอนี้นะ
บ่ได้แย่เพิ่งบ่
มันอาร์ตเลยได้
เออแบบนั้นแหละ
มันอาร์ตเลยค่อยไข่ออกกินนี่นะตัวนั้นนะ
ปล่อยเลยอย่ามันดอง
ที่เลย มันแมงคุ้งเลยนะนี่นะ เห็นน้ำแล้ว เยอะสักโอ้ มันนี่
ขุดอีกขุดอีก
มันอยู่เลิกกว่านี้บอก มันบ่กองเห็น
อืมกูว่าอันนี้เลย
สุดแล้ว
เบิ่งไหนเบิ่งดีๆนี่ยันงูเลย
เน้นอ่อนๆ
โอ้ตรงนี้ อุ้ย มันใหญ่บ่เป็นซ้ำตัวบัวนี่
โอ้
ขุดอีกจังหน่อย
ไอ้เรื่องนั้น มันกว้างหมดเลยยังมันไปนะ ได้ ป้าจุดเหลือง ถึงแน่
อ้าวซ้ำตัวบัว
ทุกคน ยังวังแน่นี่ มาแล้วมาแล้ว
สอนบ่ สอนบ่
เออเจ้าบังได้ โยเห็นก้อนตัวเลือกขาวๆกันไงไงไงมาหอดตัวนี้ละแม่นอหลี
เป็นเบ้าบ่
บ่หู
ขาวๆไปได้
เบาได
มันสิไปเป๊ะได้บ่
อันไงขึ้นมานะเป๊ะทางลมมันสี สุ่มๆโทรศัพท์จะได้
เบิ่งนะเถอะ
แต่เฮานี่มัดมันเว้นเนาะ
มานี่ ใช่ฮะ
หักคาได้
บริเลิกจะดีนะสำนี้
มันบ่ลบ
เบามันนะ
เป็นกบเบา
นี่
ผู้เลยนี่
สับตัวต้มเมื่อคืนนี้เนาะ หลายก็ได้ เฮ้ยแต่หา อันนั้นแล้วเห็นอ้าวมาได้ทุกคนเต็มถุงยางเยอะนึ มาแล้วมาแล้ว
เบาแท้เบา ขอจะหูหางอะไร ตาได้นะ
ครั้งแรกครั้งแรกมา อันนี้สิเป็นบอนแบบเบามันเฮ็ดแต่ว่ามันเฮ็ดบ่แล้วแล้วมันยาสินะ มา บ่ลิบนิ้วมือใช่อันนี้ก็แม่น แล้วก้นมันเบียดลง ก้นมัน เอาก้นมันเฮ็ดเบาเลย
สรุปเราก็ได้ปั้นเขาในมือนี่นะแค่ว่าที่ปั้นเขาว่าตอนเช้า
มันคิดเขียวมันก็เลยบ่เห็นเป็นสีสัน
เพชรแหงคอยก็มีเนาะ
ดิบเขียว
เป็น แกง
แกงไม้เป็นแซ่บ
โปด
ขันชม
แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ
ขันมดแดงหัน มดแดงหันเอาห้างที่เจริญที่นั่นห้างหัน ผมพูดจะหัน เป็นแค่ตายแท้
ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
ตำ นำกันเด้อพี่น้อง เออ
เจอไหม
ที่ใครตัว
แซ่บแล้วแหละกินก็แซ่บเลย กินแซ่บแซ่บเลย
ไป เราจะต้องทำข้ามก็จะแล่นขึ้นไป มาว่าเจ้าดอกมันยาเพราะได้เนี่ย
บอกทำไมเดี๋ยวนี้
กูทีแรกไปห้ามเลย
เล็ก
ลาลา ลาลา ป้าป้า
พอยโหดก็มาพี่เดี๋ยวก็เธอลงออกโทรศัพท์
โอ้ยเหรอ
ไข่ต้มไข่ลวก มีแหง แล้วถอยถอย ถอยไปนี่ เปียกเลยนะ แจ่วกบทางล่างจะนำมุน ย้ำถอยไหมลูก ก็ชอบยัง มากินน้ำกันพี่มันยังแซ่บ นะ แกงหน่อไม้ตำมะฮุ่ง ป่นกบ ลวกมี่ ช่องไม่ลูกมีประเทศยังอันนั้นนะ โอ้ย ไม่ได้ห้ามน่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมีคุยมาแซ่บ
โอ้ยเปียก
ของกินแต่แซ่บแห้งทุกคน อันนี้ป่นกบตำมะฮุ่ง แกงหน่อไม้
พอยังออกนะลูก
มีแห้ง
เอออยู่นี่
มาเด้อกินข้าวนำกัน
มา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 
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกัน
เอาเลยอบมันเอาไปได้มาบ่
กินข้าวก่อนบ่มีขากล้อง
ใช้โอเคนะ
บ่มีขากล้องตั้ง
เราเอา
นี่ก็นี่ได้หรอ
ให้ไปโอ้ก็มีเพื่อนพอโยนกันจักอะไรวิ่งวิ่งอยู่
น้อยนี่
เพราะกันพ่อโยนบุฮานแต่กบเบานะมันแต่จะแล้วแล้วนี่ เปิ้นการขโมยกบเบาน่ะ
การกบเบานะเดี๋ยวยอนโทรศัพท์ ไปขุดกบกันโทรศัพท์
เด้อน้ำหวานเด้อทุกคน พักสักครู่ เอามันโมลง
เบิ่งไหนผู้ถือกล่องจะได้คุบหมอ
ไปแล้วมันอยู่กรงน้ำเพื่อดิ
เคี้ยวเอา
นี่ น้ำหวานน้ำมัน หน่วยมาโถ
เฮ็ดที่ไหวนะนะเบิ่งเฮ็ด
เห็นแล้วเลยแหละ
โหเนาะ ปลาบุญเหนียวแกะคิดชื่อ
ใหญ่สะใจครับ
ไปหากิเล็กด้วยนะ มาโยกมาแล้วไปนำก้นตะก้อยตะก้อยอยู่
มาไม่เร็ว
อ้าว โทรมาว่านโทรละ
โทรให้แหละ
โทรดิบบ่นี่นะ บ่อนกะทินะโคยบ่
แซ่บมาก
แก่น
เอาลองเป็นทาง
ยกมายกมาเดี๋ยวนี้แหละ
แก้เขาทอดก็ เครื่องปั้น แก้เขาทอดมาก็
เผ็ดโพดนะจ๊ะใส่ข้าวโพดละลาย แป้งปะใส่กับนี่เนาะเฮอกระดุย
ฮอยตีนกบ 3 นิ้ว เก่งค่ะกันแม่นเลย ตัวนี้มันออกสมอยอยู่
คือเนาะ
แม่นอะไรบ่แม่นแล้วก็ปูเสือแต่มันออกเลย บางทีมันเห็ดกระโปง
อยู่ในนี่เลย
อยู่แบบนี้
เต็มสุด
ทำไมมันอัดเสียแน่นอนเนาะ
สุกแล้ว ตั้งมาว่า เลี้ยวเบิ่งฮอดพอเฒ่าลิหมอนี่กะ
เลิกเนาะ หรือว่าเฮาแหย่บ่คุ้มบ่
มันออก
เอ้า เออ พงมันอยู่เนาะอันนี้ ออกเลย เสียดายดิ
ตัวนี้
พงมันใหญ่อยู่ นี่ เห็นแล้ว
จักนั่งไปนั่งมา ว่าไงไปไงมา บัด เอ้า
สิตอดก้นเลยติน่ะ
มันกระโดบอยู่ อันนี้มันเต็งไว้เนี่ยนี่นะ
เฮ้ย
ข่อยได้มันสิออกแล้วนะ
ใหญ่บ่เนาะตัวนี้ น้ำเต็มอยู่เลย โอ้ย กะปู นี่มันสอนบ่
สิถ่ายรูปเอากะ
มันมีน้ำไหล
กะปูสิหนีบมือ
เอาบ่กล้าจกได้กะปู
มีกะปูแล้วก็มี
เอากะปูออกก่อน
กะปูก็เอา
น้ำนะ
แกงขนาดเนาะกอง นั่นบอก โอ้ คือเลขก็
<laughs>
โย่ แรก
เฮ้ย ยังเตอร์ ฮะ
กะปูนี่เป็นยังไง บ่เคยเอากะปู นี่ ของแถมนะนะ นี่ของแท้อยู่พี้ ส่ำตัวนั้นเลย
ออกมาเบิ่ง
โอ้ ได้ส่ำมื้อเช้านี่เลย
กบ กบ
นี่ได้ นี่เด้อ ส่ำตัวเช้านี่ โอ้ ได้คู่หนึ่งแล้ว
ไปเสียเด้เนาะ
เฮ็ดเด้อ ได้ยังไงนี่นะ
หน้าหูมันนะ ขึ้นมาเท่านี้เบามันเนาะ ກະປູເນາະ ບໍ່ໄດ້ເລິກປານເລີ.
ມາແຍ່ເບິ່ງບໍ່?
ຈັກດ້ວຍນັ່ງຢູ່ນີ້ ເຂໄປເຂມາ
ນັ່ງເຝົ້າ ຕັ້ງມັນໄປຈະໄດ້ກົດມານັ່ງເຝົ້າຊື່
ເມື່ອຍແຕ່ຫາແຖວພຸ້ນນະ.
ເອົ້າ ເຫັນມັນເປັນຫູກະປ໋ອງຢູ່ແລ້ວ ລາວໄງໂຕນີ້ອ້ອ ໄງໂຕນີ້ ເອົ້າ ໄງໄປບັດ ເອົ້າ ມັນແຮ່ງມີອັນ
ມັນເປັນອັນນີ້ເນາະ
ເປັນຫູເຂົ້າໄປ ໄງມັນແຮ່ງເປັນຫູເຂົ້າໄປ. ເອົາເສຍມາຂຸດ ເອີ ມັນຄ້າຍໆແບບນັ້ນແຫຼະ.
ໄງ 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 ມັນມັກຢູ່ແບບເປັນສາຍຮອງເອິງເລີງແບບນີ້ ແບບບ່ອນເລີນ ບ່ອນນ້ຳ ບ່ອນນ້ຳອັ່ງ.
ໄງໄປແລ້ວຫູມັນຊິໃຫຍ່ໄງ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ຄືວ່າ ອໍ ມັນເຫຼືອງເນາະ ອັນນີ້ຂາວໆເນາະ.
ມັນກໍຈະກິນປົ່ນກະປູນະເຍອະໆ ເອົາ ເຂົາຖິ້ມໃສ່ແລ້ວກະປູນະ.
ເດ້ນີ້
ນະ ກະເຕັງໄປຊິເອົາໄປເຊື່ອລອບ.
ເອົາແມ່
ມື້ເຊົ້ານີ້ໃຫຍ່ກວ່ານີ້ ເຂົາຈັບ
ຕົວແມ່ເດ້ນະ.
ເບິ່ງແລ້ວມັນຍ່ຽວເດ້.
ຕົວແມ່ເດ້ ເບິ່ງຄາງມັນນະ ຄາງຕົວແມ່ ຕົວແມ່ ຄັນຄາງຕົວຜູ້ມັນດຳໆຢູ່ນີ້.
ມັນບໍ່ຊ້ອນນີ້ບໍ່ຕົວໜຶ່ງ.
ບໍ່ວ່າເລີຍ ຊ້ອນສອງຊ້ອນສາມກໍ
ບໍ່ວ່າ.
ແລ່ນໄປເອົາຂອງມາເດີ.
ບໍ່ເຫັນ.
ນີ້ທຸກຄົນ ກົບໃຫຍ່ ຕົວນັ້ນໃຫຍ່ກວ່າໃດ໋ ເຫັນບໍ່? ດຳແລ້ວ ມື້ເຊົ້ານີ້ຕອນອອກມານະເລີຍ ກົບເບົາແລ້ວນີ້ເນາະ. ອຸ້ຍ ຂອງຈິງ ບໍ່ໄດ້ຫາໄປຂານະ. ໃຫ້ມັນຕາຍ. ຕອນນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວທຸກຄົນ ເຮົາກໍກຳລັງຊິອອກເມືອເນາະ ຫົນເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍຊິເມືອເນາະ ມື້ອື່ນກໍຊິປັ່ນເຂົ້າ. ກົບກໍໄດ້ສອງໂຕທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນະ ໝານໆ ບໍ່ເຄີຍຫາກົບເບົາຈັກເທື່ອ ຄັ້ງແລກເນາະທີ່ໄດ້ກົບເບົາເນາະທຸກຄົນ ໄດ້ສອງໂຕ ໂຕບັກໃຫຍ່ບັກໃຫຍ່ມັນ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະທຸກຄົນ ດຽວມື້ໜ້າພົບກັນໃໝ່ເດີ ຝາກຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເດີ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບນ້ອງມູນແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເດີ. ບາຍບາຍ.
ຄະແນນດຽວໃນມາຄາບມື້ ເອົາບໍ່ນະຄະ ໂອ້ຍ ທີ່ເຂີກໍມີຢູ່ເຫີນ ມື້ແລງເອົາມາ.
บ่ ล้างเอาหน่อย
บ่มีบ่